ครับวันนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านบอสนกพงศกรนะครับวันนี้ครับทางโฮมโปรนะครับ มีการเข้ามานะครับออกแบบห้องน้ำนะครับในส่วนของงานกระเบื้องนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องครัวห้องต่างๆครับเพื่อเตรียมการที่จะแบบ ประมาณว่าเตรียมกระเบื้องครับเตรียมการซื้อการสั่งกระเบื้องครับเพื่อให้ความสมบูรณ์แบบแล้วก็แม่นยำที่สุดนะครับทางโฮมโปรก็ เดินทางเข้ามาแล้วครับเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้ก็ ทางกับเฮียเฟิร์สนะครับก็ทำการแบบ
ใช่
วัดห้องน้ำกันอยู่นะครับในส่วนต่างๆนะกระเบื้องเขาก็จะแบ่งเป็นหลายส่วนนะครับมีส่วนในของอ่างล้างหน้าอ่าง ผนังอาบทุกอย่างพื้นครับทุกอย่างครับมันมีแบบหลายส่วนนะครับจึงต้องมาออกแบบเพื่อความแม่นยำครับเพราะว่าการสั่งกระเบื้องมันต้องเป๊ะอะไรเงี้ย
อ่างอาบแล้วก็หินอาบ
ขาดเกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็สำคัญนะครับ
เพราะว่าตอนแรกอะลูกค้าเขาถามเรื่องกระเบื้อง
กระเบื้องนะครับมีส่วนสำคัญนะครับเวลาถ้าเราสั่งก็คือต้องสั่งทีเดียวนะเพราะว่าในการสั่งแต่ละครั้งนะเฉดมันจะเปลี่ยนไปนะครับตามวันเวลานะครับต่อให้ลายเหมือนกันก็ช่างสีอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
เบิ่ม
เราก็ต้องเตรียมแผนดีๆนะครับ
ได้
อันนี้ก็จะวางแผนนะอันนี้มันห้องของห้องนอนแรกครับห้องนอนของบอสนกนะที่เราเข้ามาดูกันนะครับตอนนี้ เนี่ยก็จะมีการจดรายละเอียดต่างๆนะครับเพื่อทำการแบบออกแบบเป็นสามมิตินะครับ
เบิ้ลนะจ๊ะ
ให้ดูอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวคิดก่อนไปดูว่าจะออกแบบยังไง
ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าพวกสุขภัณฑ์อะไรต่างๆก็เราสั่งที่โฮมโปรหมดเลยนะครับเป็นเกรดพรีเมียมนี่เลยนะครับที่เราสั่งมานะครับของโฮมโปรหมดเลย
อาจจะเบิ้ลสักสองช่องเดี๋ยวต้องลองดูอีกที แต่อ่างล้างหน้ามันควรจะทำ
การวัดกะระต่างๆนะมีส่วนอาบส่วนโค้งส่วน
กว้างไหม
2.50 เมตร
ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นก็ช่างก็ต้องออกแบบว่าต้องใช้กระเบื้องแบบไหน
อันนี้ต้องเบิ้ลมาสัก20 เซนเนาะอืม
อ่างตัวนี้
นี่ครับดู
เอากว้าง2 เมตร
ให้ชมเบื้องต้นนะครับ
สองเมตรเนาะ
มันมี2.50 เมตรใช่ไหมแบบนี้ปึ๊บ
ใช่
ออกแบบ
เรื่องนี้มันสำคัญนิดนึงนะครับ
อ่างเดียวใช่ไหมจ๊ะ
อ่างคู่อ่างคู่
หรือว่าสองอ่างคู่เนาะ
เนี่ย ก็จะมีการจดใส่กระดาษครับรายละเอียดต่างๆนะครับ
อ่างคู่
ในการออกแบบ
อันนี้สองช่อง
อ่างนี้ อ่างนี้
โอเค อันนี้จะทำเป็น step
ครับ อันนี้
สอง step
อันนี้เมตร80
อืม
อันนี้2 เมตร <coughs> สอง อันนี้ เมตร80ไม่ใช่เหลือ70เราต้องรวมว่า2.50 เมตร
ครับ
อ่าง
อันนี้อาจจะเป็นแบบภาพอธิบายให้เข้าใจแต่ว่าทางโฮมโปรเข้าใจนะครับง่ายๆออกแบบอันนี้เป็น
สองจุดแปดไอ้สองจุดห้า
ทีมงานออกแบบกระเบื้องนะครับ
ง่ายง่ายง่ายไปนะบางที
ทีมงานออกแบบกระเบื้องนะครับ
สองจุดห้าทั้งหมดอันนี้เมตร 80
ครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็น70
แต่จริงๆภาพมันอยู่ในหัวหมดแล้วครับของ
ลดระดับลงมา
ลดระดับ
เฮียเฟิร์สนะครับภาพห้องน้ำอยู่ในหัวหมดทุกอย่างครับ แค่ตอนนี้มาอธิบายภาพในหัวให้คน
20 เซน
อืม
ที่ออกแบบเข้าใจแค่นั้นเองครับง่ายๆ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบหรือแปดสิบประมาณนี้
แต่จริงๆมันมีแบบเรียบร้อยแล้วในห้องน้ำนะครับ
ใช่80ก็ได้70ก็ได้เอา80ก็ได้
แปดสิบก็ได้
เพราะมันเหลือเยอะอยู่
ต้องกลัวจะไปเบียดฝั่งโน้น
ครับ ที่วัดมันไปเท่าไหร่ล่ะ
2 เมตร 50
2.5
ใช่ไหม
เอาใหม่ เพราะว่าเราเบิ้ลมาแล้ว
2.50 เมตร
2 เมตร 50
อ่า
ถ้าเมตร80ก็2.80 เมตรจับใส่ จับใส่นั่นแหละ
ประมาณเราขนาดเมตร80
เมตร60
แล้วรวมอีกทีหนึ่งก็ได้ไม่ต้องเบิ้ล
เอาตัวนั้นเมตร60ก็ได้ครับตัวผ่าน
โอเค
เมตร60แล้วก็เฉลี่ยแล้วให้มันได้ที่2 เมตร40 10 20 30 40 50 60 70ใช่
2.4
นี่จะร้องเพลงเมื่อกี้
ครับตัวนี้เมตร60 ตัวนี้70 เลย
10 20 30 40 แรป 20 30 40ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบลงเรือนะครับ
ชอบลงลิฟต์
20
จะเบิ้ล เบิ้ลเชลฟ์อีกไหมคะ
เบิ้ลอีกชั้นหนึ่งครับ
เบิ้ลอีกชั้นหนึ่งเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นโซนอาหารกระจกใช่ไหม อ่างกระจก
สองช่อง
อ่างอาบ
เดี๋ยว
นี่ไม่ได้ที่
ต้องดูตามแผนก่อนด้วย
อ่างอาบ ไม่ตรงแปลนแน่นอน อ่างชักโครกแล้วก็ ยืนอาบ
มืด
อ่างหน้าอยู่นู่น เดี๋ยววัดห้องก่อนนะ
ได้ค่ะ ก็คืออ่างอยู่มุมเดิม
อ่ะ น้องปอนจับให้หน่อยครับ
อ่างอยู่มุมเดิม
ใช่ครับ3 เมตร 90อันนี้
ได้ เรานั่งจับเลยเอ้ยยืนจับเลย
3 เมตร 80
เดี๋ยวว่างนะคะ
นี่นะครับก็ คือนะครับพนักงานโฮมโปรนะครับที่ดูแลเรามาตลอดนะครับน้องปอนโฮมโปรนะครับผม ดูแลทุกขั้นตอนนะครับ วันนี้ก็เข้ามาด้วยตัวเองนะมาดูงานกระเบื้องเอาผู้จัดการทีมกระเบื้องนะครับเมื่อสักครู่ที่ถ่ายให้ดูนะครับพาเข้ามา ดูงานในส่วนของกระเบื้องเนาะ ครับวัสดุส่วนใหญ่เราก็มีมาตรฐานนะครับสั่งจากที่โฮมโปรนะครับไม่ได้ใช้ของแบบ ธรรมดาทั่วไปนะครับก็สั่งจากห้างทุกอันนะครับเรื่องราคาก็ตามห้างเลยครับผมลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เรื่องราคาในส่วนวัสดุต่างๆนะครับ ก็สั่งที่โฮมโปรอันนี้ครับอันนี้เป็น สักขีพยานให้นะครับว่าเราสั่งที่โฮมโปรนะ บางที่เขาก็อาจจะสั่งร้านทั่วไปธรรมดานะครับแต่เราเอาวัสดุที่มันมีคุณภาพเลยเพราะทางโฮมโปรเขาก็คัดใหม่อีกทีหนึ่งแล้วครับในส่วนของวัสดุต่างๆเนาะก็ยืนยันเป็นสิ่งที่แบบมีมาตรฐานมีมอก.ทุกชิ้นทุกอันนะครับ ก็ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยาก จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็พามารับชมในส่วนของการออกแบบนะครับในส่วนของงานกระเบื้องนะครับ ว่า มีขั้นตอนมีอะไรเป็นยังไงเนาะเผื่อทุกท่านยังไม่เคยเห็นนะครับในการออกแบบแล้วก็พามาชมนะครับการทำงานของเฮียเฟิร์สกับ ทีมงานโฮมโปรนะครับว่าออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับสำหรับบ้านบอสนกนะครับคนที่ติดตามอยู่นะครับไม่ช้าไม่เร็วนะครับบ้านหลังนี้ก็จะได้ชมบ้านสวยๆแล้วนะครับ บอสนกช่วงนี้ก็ติดงานครับโอ้โหงานแบบ แทบไม่มีเวลาคุยกันนะครับ คือบ้านมันต้องใช้เวลาคุยกันนิดนึงนะครับในส่วนของการทำในเรื่องต่างๆนะเพราะว่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่ด้วยแล้วก็รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวรอบอสนกว่างจริงๆครับเดี๋ยวเราก็มานัดเจอกันแล้วก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเห็นหน้าบอสนกด้วยนะครับ ใน คลิปหน้านะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมีเพียงแค่นี้นะครับเราก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับฝากติดตามด้วยเด้อในพวกเพจพวก Facebook ทุกอย่างติดตาม YouTube ทุกอย่าง นะเฟิร์นมาละ ก็เดี๋ยวไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ